การฝึกนอนคลุมผ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัด ให้ผู้ป่วยนอนหงายราบไม่หนุนหมอน และใช้ผ้าผืนใหญ่คลุมหน้า ลักษณะคล้ายนอนคลุมโปง ฝึกนอนนานประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อให้เกิดความเคยชิน เพราะขณะทำผ่าตัดจะมีการคลุมผ้าบริเวณศีรษะและลำตัว เปิดเฉพาะบริเวณตาข้างที่ผ่า